โชว์หน้าหน่อ
<laughs> ให้คุณ
ย
ให้พ่อที่อื่นได้เห็นด้วยทางเว็บเหมือ
อืม
อะไรนะตีหนึ่งสี่สิบห้า
อืมที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งเลย
วันที่หนึ่งเลยคนแรกของโรงพยาบาล
น้องปีปีใหม่อี อืม เลิกดีซะด้วย ห้องแดง อ้าว
หานอนโชว์หน่อยครับ
ใส่
ตอนนี้นะคุณพ่อนี่ครับ
ใส่ระบบถุงมือหรือขวดนาน
ใส่ละ
อืม
อ้าว
พ่อสาจะลงเว็บให้
ก็เพื่อนๆที่อื่นที่ได้มาเยี่ยมด้วยเยี่ยมทางนั้นแหละ คนร่วม
เยี่ยมทางเว็บ
เออ เก็บไว้ให้เบิ้งจนจนเขาโตอ่ะมาเปิดเบิ้งเด้อ ตั้งแต่สมัยหนูเกิดอู้มี <laughs> มาเก็บไว้ให้ เฮ้ยเบื่อ พอจะปากคนที่สอนไว้ด้วย
ฮะ
โอ
คนซ้องนี่ขากูกินหมดละ
ย เออคุยกับเพื่อนไว้เดี๋ยวก็เออ
โดนอยู่ดอก
ไม่ง่ายหรอก
ค่ายาสามสิบบาทได้เพิ่นน่ะ
<laughs> ง่ายหรอกต้องโดนนี่แล้ว
โมโห
มันมีเพื่อนเข้าเป็นหมอทางนี้อยู่แล้วว่ายากเลยดูแลยังดีเลย
อืม
อืม
ต้องเอามือออกไม่เอามือออกแล้วไม่นอน ต้องเอามือออกไม่งั้นจะไม่นอน
อืม เอาลง อ้าถูก
หนักสามพันกับสิบร้อยกรัมหมดลง
สามพัน
โอ้สามพันสิบกรัม
สามศูนย์หนึ่งศูนย์
สามศูนย์หนึ่งศูนย์โอ้เลขสวยเว้ยนั่นเนี่ย อืมแข็งแรงอยู่ อืม
เกิดวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งปีศูนย์หนึ่งเอ้ยปีหนึ่งศูนย์
อืม หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์โอ้
ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
น้ำหนักก็สามศูนย์หนึ่งศูนย์อีก
สามศูนย์หนึ่งศูนย์
เลขหนึ่งเนาะหนึ่งหนึ่งศูนย์
เจตนามาคลอด
โอ้โห
มาเยี่ยมปู
โอ้
โชว์โชว์หมดแล้ว
อืม
อ้าวมันต้องน้อยมันตื่นนี่
ตื่นแล้วบ่หนาว
ตายฟังออกพอท่านใส่
เออเดี๋ยวตามๆกันไปละ <laughs> จะได้เป็นหมู่กันใหญ่ท่านกันวะพอหมู่คนนี้แต่งหมู่ลูกเขาใหญ่ดอกเขา
เออ
เขาประถมเขายังมั้งเนาะ เดี๋ยวตามกันไป
ตอนให้นอนกับงอแง
ยังไม่ง่วงเหรอเนี่ย
ไปกินนมแล้ว
เดี๋ยวก็รับเลย
หานอนแล้ว
อืมได้เวลานอนแล้ว
หานอนแล้วอย่า
นั่น อืมมาเดี๋ยว
อ๋อก็ถีบแล้ว
หืม
ตื่นเต้นเขาอืมจะได้ลงเว็บแล้วลูก
โอ้ยจะเกิดนี่